ตอบแทนแฟนบอล มาดามแป้งลดค่าตั๋วเกมเหย้าเจ้าท่า 50% จบฤดูกาล มาดามแป้ง นางนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ขอบคุณแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าที่คอยสนับสนุนทีมมาตลอดในช่วงเลกแรก พร้อมตอบแทนกลับคืนด้วยการลดราคาค่าตั๋วทีมเหย้า 50% ไปจนจบฤดูกาล 2022-23 สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC กลายเป็นทีมที่ขายตั๋วถูกสุดในศึกฟุตบอลไทยลีกหลังมาดามแป้งตัดสินใจลดราคาลงถึง 50% ในช่วงเลกแรก เพื่อคืนความสุขให้แฟนบอลและเข้าใจสภาพเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นโดยโซน A จาก 180 บาทเหลือ 100 บาท รวมถึงโซน B C และ D จาก 100 บาทเหลือ 50 บาทก่อนได้กระแสตอบรับดีเมื่อค่าเฉลี่ยแฟนบอลเพิ่มขึ้นถึง 189% หากเทียบกับฤดูกาลที่ผ่านมากระทั่งล่าสุดตัดสินใจลดราคาต่อเนื่องจนจบซีซั่นมาดามแป้งเปิดเผยว่ายอมรับว่าเลกแรกเราทำผลงานได้ไม่ตามเป้าแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นมาตลอดคือแฟนบอลการท่าเรือที่ไม่เคยทิ้งทีมไปไหนทุกครั้งที่เราเล่นในบ้านหรือเกมเยือนเราจะเห็นทุกคนเข้ามาเชียร์และสนับสนุนเราอยู่ตลอดจนเรามีค่าเฉลี่ยแฟนบอลเพิ่มขึ้นถึง 189% ในฐานะประธานสโมสรต้องขอบคุณจากใจโดยนอกจากผลงานในสนามที่เราจะพยายามทำให้ดีขึ้นแล้วอยากตอบแทนกลับคืนด้วยการลดราคาค่าบัตรทีมเหย้าต่อเนื่องไปจนจบฤดูกาลนายหญิงแห่งทัพสิงห์เจ้าท่ากล่าวอีกว่าส่วนการพบกับเดอะแรบบิท BG ปทุมยูไนเต็ดแน่นอนว่าไม่ใช่เกมที่ง่ายโดย BG เป็นทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเยอะที่สุดหลังจบเลกแรกทำให้เราต้องศึกษาและเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดแต่ในฐานะที่เราเล่นในบ้านแป้งก็เชื่อมั่นในทีมของเราเหนือสิ่งอื่นใดหวังว่าแฟนบอลการท่าเรือจะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันช่วยเรามาทำให้แพทสเตเดียมเต็มไปด้วยสีแสดน้ำเงินกับเกมบิ๊กแมตช์แบบนี้ยืนยันว่าเราจะทำให้ดีที่สุดมาดามแป้งกล่าวปิดท้ายสำหรับการท่าเรือ FC เตรียมเปิดบ้านพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 ของตารางในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีก 2022-23 วันอาทิตย์ที่ 22 มกราคมนี้เวลา 17:30 น.ที่แพทสเตเดียมถ่ายทอดสดทาง AIS Play